KONICA ซี สามสิบห้า นะครับ Flash matic นะครับ ซี สามสิบห้า เนี่ยก็จะมีด้วยกันหลายรุ่นด้วยกัน ตัวนี้ผมมีเป๋าหนังให้นะครับ แท้ตรงรุ่น ฝาครอบแท้ตรงรุ่นนะครับ ก็มีพรินเตอร์แถมให้อีกตัวหนึ่ง นะครับผม เป็นพรินเตอร์นะครับแถมให้ โอเค คราวนี้มาดูตัวกล้อง สภาพโดยรวมก็ยังสวยนะครับ ถือว่าโอเค นะครับ ซีรีส์นัมเบอร์ สามศูนย์หนึ่งเก้าเก้าแปด หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับผม วิวไฟเดอร์ยังใสสว่างนะครับผมก็มองเห็นได้ โฟกัสง่ายไม่ยากนะครับ ใช้ถ่าน แอล อาร์ สี่สี่ หนึ่งก้อนใส่ตรงนี้ได้นะครับ อ่ะ คราวนี้มาดูด้านใน ด้านในนะครับ ก็ยังโอเคอยู่ ถือว่าสวยเชียวนะครับ ระบบแสงยังทำงานอย่างถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะ ผมเปิดฝาท้ายไว้ อันนี้จะเปิดกว้างหน่อยเพราะว่า อันนี้ถ้าเกิดโดนไฟก็จะรูรับแสงก็จะแคบลง เห็นไหมครับ นะครับ อันนี้ก็จะกว้างหน่อย
เจีย
อันนี้จะแคบหน่อย เพราะว่าโดนแสง เห็นนะครับ เพราะนั้น speed เอ่อ f-stop เปลี่ยน เมื่อแสงเปลี่ยนก็ว่าแสงถูกต้อง เท่าที่ตรวจดูนะครับ มาดู self time
กิมเจีย
ตั้งเวลาถ่าย โอเค เลนส์ใสสวยนะครับ ไม่มีราไม่มีฝ้า
มหาเฮง
นะครับ เลนส์ยังใสสวยอยู่ นะครับผม โอเคครับผม
ไอโซ่
ปรับ ไอ เอส โอ นะครับ ตัวนี้ปรับตรงนี้ นะครับ โอเค